ครั้งแรกในไทย Solar D เปิดตัวหุ่นยนต์ติดตั้งโซลาร์เซลล์ LightSpeed ที่จะช่วยให้การติดตั้งโซลาร์เซลล์เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า บริษัท Solar D มีความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเริ่มดำเนินธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยมานานกว่า สิบห้า ปี จุดเด่นของหุ่นยนต์ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้อยู่แค่ติดตั้งรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังมีความแม่นยำสูง และช่วยลดจำนวนแรงงานมนุษย์ลงได้ถึงครึ่งหนึ่ง รวมไปถึงยังช่วยลดความเสี่ยงต่อความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับโครงสร้างหลังคา ลดความล่าช้าในการติดตั้งที่อาจเกิดจากสภาพอากาศ ลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในรูปแบบเดิม นอกจากนี้บริษัท Solar D ยังให้บริการหุ่นยนต์ทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์ ระบบแบตเตอรี่สำรอง และ อี วี Charger สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่อการจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเพิ่มเติมอีกด้วย โดยทางบริษัท Solar D ต้องการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมพลังงานทดแทน เพื่อความยั่งยืนในประเทศไทย ภายใต้วิสัยทัศน์การสนับสนุนให้คนไทยมีส่วนร่วมในการผลิตพลังงานเพื่อใช้เอง